你好สวัสดีค่ะ你好มาสบายดีไหมคะ很高兴认识你ยินดีที่ได้รู้จักค่ะ
P 么 F 爸爸陪妈妈放风筝。
พบกับรายการภาษาจีนพาเพลิน ที่จะพาคุณเรียนรู้อย่างสนุก มีความสุขไปกับโลกแห่งภาษาจีน ที่ห้องเรียน อาร์ ที ไอ
口渴了要喝水。鸡七西，鸡蛋奇异果西瓜。
ถ้าพร้อมแล้วไปเข้าห้องเรียนกันเถอะ各位同学大家好สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟัง Rti Thai ที่รักและเคารพทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน Rti Thai กับดิฉันเจนเจนเหล่าชื่อค่ะ สำหรับในสัปดาห์นี้นะคะ เราเข้าสู่บทที่ สามสิบเก้า ของสนทนาภาษาจีนกลาง หนึ่งพัน คำ 第三十九课游泳บทที่ สามสิบเก้า ว่ายน้ำค่ะ วันนี้เรามาเรียนเกี่ยวกับกีฬาว่ายน้ำกันค่ะ ก่อนอื่นเราไปฟังบทสนทนาในบทเรียนนี้กันก่อนเลยค่ะ第三十九课游泳。你喜欢做什么运动？
我最喜欢游泳了，几乎天天都去游。
我到现在还不会游泳呢。
要是您想学，我可以教你。
可是我一看到水就会紧张。
我的游泳技术是一流的，一定能把你教会。
我想学自由式，姿势比较好看。
对初学的人来说，还是先学蛙式比较好。
第三十九课บทที่ สามสิบเก้า游泳ว่ายน้ำ你喜欢做什么运动เธอชอบออกกำลังกายแบบไหน你喜欢做什么运动ชอบออกกำลังกายแบบไหนนะคะ运动เนี่ยแปลว่าออกกำลังกายเนาะซึ่งเป็นคำกริยาค่ะคุณผู้ฟัง运动我要运动运动ฉันจะต้องออกกำลังกายสักหน่อยค่ะ做运动ก็คือการออกกำลังกายนะคะ做什么运动ก็คือออกกำลังกายแบบไหนค่ะที่คุณชอบค่ะ我最喜欢游泳了几乎天天都去游ฉันชอบว่ายน้ำที่สุดเลยไปว่ายน้ำเกือบทุกวัน 我最喜欢แปลว่าฉันชอบที่สุด ตามด้วยสิ่งที่ชอบนะคะ我最喜欢游泳ฉันชอบว่ายน้ำที่สุดค่ะ我最喜欢打篮球ฉันชอบเล่นบาสเกตบอลมากที่สุด我最喜欢打羽毛球ฉันชอบตีแบดมากที่สุด你呢最喜欢什么运动แล้วคุณผู้ฟังล่ะคะชอบการออกกำลังกายแบบไหนมากที่สุดคะ几乎天天都去游ค่ะ几乎ในที่นี้แปลว่าเกือบจะนะคะเทียนเทียนนี่คือทุกวันเกือบจะไปทุกวันเทียนเทียนโต去游去游ก็คือไปว่ายน้ำไงเกือบจะไปว่ายน้ำทุกวันเลยค่ะ我到现在还不会游泳呢จนถึงตอนนี้ฉันยังว่ายน้ำไม่เป็นเลยค่ะ我นะคะเขาพูดตัวเองก่อนนะว่าฉันเนี่ย到现在จนถึงทุกวันนี้现在ก็คือตอนนี้ค่ะ到现在จนถึงทุกวันนี้还不会游泳ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย不会游泳ว่ายน้ำไม่เป็นนะคะถึงทุกวันนี้到现在还不会游泳ยังว่ายน้ำไม่เป็นเลย要是你想学我可以教你ถ้าหากว่าเธออยากจะเรียนว่ายน้ำฉันสอนเธอได้นะ要是นะคะถ้าหากว่า要是你想学ถ้าหากเธออยากจะเรียนเธออยากจะหัดว่ายน้ำ我可以教你ฉันสอนให้เธอได้我可以ฉันสามารถนะคะ教你教แปลว่าสอนนะคะ教你สอนให้เธอถ้าเราจะบอกว่าสอนฉันได้ไหมภาษาจีนนะคะเราพูดว่า你可以教我吗เธอสามารถสอนให้ฉันได้ไหม你可以教我吗你可以教我游泳吗เธอสอนว่ายน้ำให้ฉันได้ไหม可以教我游泳吗โอเคไปต่อกันค่ะ可是我一看到水就会紧张แต่ว่าพอฉันเห็นน้ำทีไรก็จะรู้สึกตื่นเต้นทุกทีเลย可是แต่ว่านะคะ我一看到水一看到เนี่ยเห็นน้ำทีไรเนี่ยมันเป็นบริบทที่เราจะบอกว่าพอเราเห็นอะไรทันที一看到水พอเห็นน้ำทีไรนะคะ就ก็จะยังไงก็จะตื่นเต้นค่ะ就会紧张ก็จะรู้สึกตื่นเต้นค่ะซึ่งคำว่าอีกับเจียวเนี่ยมันเป็นไวยากรณ์นะคะหนึ่งในไวยากรณ์ที่เราจะอธิบายว่าพออะไรพอเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งก็จะอะไรสักอย่างหนึ่งค่ะอย่างเช่นในบริบทนี้เนาะ我一看到水พอฉันเห็นน้ำทีไรเนี่ย就会紧张ก็จะรู้สึกตื่นเต้นหรืออีกตัวอย่างหนึ่งนะคะในสถานการณ์ที่สมมติว่าเราไม่ชอบหน้าคนนั้นอะพอเห็นหน้าคนนั้นเราก็จะรู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีนะคะเราสามารถใช้ไวยากรณ์นี้ก็ได้นะคะ 我一看到他的脸就会生气พอฉันเห็นหน้าเขาทีไรก็จะรู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีเลย一看到他的脸他的脸หน้าของเขานะคะพอเห็นหน้าของเขาขึ้นมาทีไร就会生气ก็จะรู้สึกโกรธขึ้นมาทันทีเลยค่ะก็ใช้ประมาณนี้นะคะเดี๋ยวเราไปต่อกันในบทเรียนค่ะ我的游泳技术是一流的一定能把你教会ทักษะการว่ายน้ำของฉันเนี่ยเยี่ยมมากๆเป็นที่หนึ่งเลยนะจะต้องสอนให้เธอว่ายน้ำเป็นได้แน่ๆ我的游泳技术技术นะคะแปลว่าเทคนิคหรือว่าทักษะค่ะ游泳技术ทักษะการว่ายน้ำของใคร我的ของฉันเนี่ยเป็นยังไง是一流的是一流的เนี่ยคือยอดเยี่ยมที่สุดอันดับหนึ่งนะคะอีเนี่ยก็แปลว่าหนึ่งเนาะเป็นอันดับหนึ่ง一定能把你教会สามารถสอนเธอให้เธอเป็นได้แน่นอน一定ก็คือแน่ๆนะคะ我想学自由式姿势比较好看ฉันอยากเรียนท่าฟรีสไตล์ท่าว่ายดูสวยกว่า我想学自由式นะคะ自由式ท่าฟรีสไตล์ค่ะอยากจะเรียนท่าฟรีสไตล์自由式姿势姿势คือท่าทางค่ะท่าทางยังไงคะ比较好看สวยกว่าค่ะรู้สึกว่าท่าทางสวยกว่านะคะ对初学的人来说还是先学蛙式比较好สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มหัดเรียนเรียนท่ากบก่อนจะดีกว่า对初学的人นะคะ初学เนี่ยคือเพิ่งเริ่มต้นเรียนค่ะ初学的人สำหรับคนที่เพิ่งเริ่มต้นเรียนแล้วนะคะ还是先学蛙式蛙式คือท่ากบ先学蛙式เรียนท่ากบก่อนนะคะ比较好จะดีกว่าค่ะสำหรับช่วงนี้เรามาเรียนคำศัพท์ในบทเรียนนี้กันนะคะคำแรกคำว่าโหยหยงโหยหยงว่ายน้ำค่ะโหยหยง池สระว่ายน้ำโหยหยง池สระว่ายน้ำค่ะหยงยี่หยงยี่ชุดว่ายน้ำค่ะหยงยี่ชุดว่ายน้ำนะคะ你会游泳吗เธอว่ายน้ำเป็นไหม你会游泳吗เธอว่ายน้ำเป็นไหม我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็น我不会游泳ฉันว่ายน้ำไม่เป็นแต่ถ้าว่ายเป็นล่ะคะ我会游泳ฉันว่ายน้ำเป็น我会游泳ค่ะคำถัดมานะคะคำว่า运动运动แปลว่าออกกำลังกายนะคะ 运动ออกกำลังกายค่ะ ซึ่ง 运动 เนี่ยเป็นคำกริยานะคะ ที่สามารถใช้ว่าเราออกกำลังกายได้ค่ะ 运动 แต่อีกคำหนึ่งนะคะ คำว่ากีฬาในภาษาจีนค่ะ เราเรียกว่า 体育体育อันนี้เป็นคำนามนะคะ แปลว่ากีฬาค่ะ 体育สมมุติว่าครูกีฬานะคะ คุณครูที่สอนกีฬาค่ะ 体育老师体育老师我想当体育老师ฉันอยากจะเป็นคุณครูสอนกีฬาหรือว่าครูพละนั่นเองนะคะ我想当体育老师ฉันอยากเป็นครูสอนพละค่ะ ซึ่งประโยคต่อไปนะคะ เขาจะถามว่า你喜欢什么运动คุณชอบออกกำลังกายอะไรใช่ไหมคะ เดี๋ยวเรามาดูคำศัพท์ที่เกี่ยวกับกีฬากันค่ะ นอกจากโยหยงนะคะ กีฬาว่ายน้ำแล้วค่ะ ยังมีกีฬาหลายประเภทเลยนะคะ ที่เกี่ยวกับบอลค่ะ บอลในภาษาจีนเรียกว่าเฉียวเฉียว กีฬาที่เกี่ยวกับบอลนะคะ ตัวอย่างเช่น จูเฉียว ฟุตบอล จูเฉียว ฟุตบอล อูเฉียว แบดมินตันค่ะ อูเฉียว แบดมินตัน หรือว่าลูกขนไก่นั่นเองค่ะ หวังเฉียว กีฬาเทนนิส หวังเฉียว เทนนิส ไพเฉียว วอลเลย์บอล ไพเฉียว วอลเลย์บอล จั่วเฉียว ปิงปองค่ะ จั่วเฉียว ปิงปอง ปั้งเฉียว เบสบอล ปั้งเฉียว เบสบอล ซึ่งในไต้หวันนะคะ มีความนิยมกีฬาเบสบอลเป็นอย่างมากเลยค่ะ台湾很流行打棒球ไต้หวันเนี่ยมีความนิยมกีฬาเบสบอลมากเลยค่ะ台湾人很喜欢看棒球ชาวไต้หวันชอบดูกีฬาเบสบอลเป็นอย่างมากเลยค่ะ泰国人很喜欢看足球ส่วนเมืองไทยชอบดูกีฬาฟุตบอลกันเป็นอย่างมากค่ะ เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะ คิดว่าหลายๆคนคงจะตอบคำถามนี้กันได้แล้วนะคะ你喜欢做什么运动คุณชอบออกกำลังกายแบบไหนคะ ชอบกีฬาประเภทไหนคะ ความจริงยังมีกีฬาอีกประเภทหนึ่งนะคะ ที่ในไต้หวันเนี่ยก็ถือว่าได้รับความนิยมเช่นกันค่ะ สิ่งนั้นก็คือไตรกีฬาค่ะ ในภาษาจีนนะคะ เขาจะเรียกกันว่าเถี่ยเหริน三项เถี่ยเหริน三项三项นะคะ ก็คือไตรก็คือสามอย่างค่ะ มีกีฬาสามอย่างด้วยกันนะคะ ส่วนเถี่ยเหรินเนี่ยก็คือมนุษย์เหล็กค่ะ มนุษย์เหล็กนะคะ เขานิยามไตรกีฬาคนที่เล่นกีฬาไตรกีฬาเนี่ยเป็นมนุษย์เหล็กค่ะ ซึ่งเถี่ยเหริน三项นะคะ ไตรกีฬาก็มีสามอย่างด้วยกันเนาะ มีอย่างแรกก็คือเผาปู้ วิ่งนะคะ เผาปู้ โยหยง ว่ายน้ำค่ะ โยหยง ว่ายน้ำ และสิ่งสุดท้ายคือ 骑脚踏车ปั่นจักรยาน 骑脚踏车ปั่นจักรยานค่ะ คำถัดมานะคะในบทเรียนนี้คำว่าจี้ชู่ จี้ชู่ ทักษะหรือว่าเทคนิคค่ะจี้ชู่他骑脚踏车的技术很好ทักษะการปั่นจักรยานของเขาดีมากๆ他骑脚踏车的技术是一流的一流นะคะที่เมื่อกี้เราบอกไปในบทเรียนนะคะแปลว่ายอดเยี่ยมหรือว่าเป็นอันดับหนึ่งเลยนะคะทักษะการปั่นจักรยานของเขาเนี่ยถือว่าเป็นอันดับต้นๆเลยอันดับหนึ่งเลยอะไรประมาณนี้ค่ะคำถัดมาค่ะคำว่าเจียว เจียวที่หมายถึงสอนนะคะเจียวหมายถึงสอนค่ะ我可以教你ฉันสอนเธอได้นะ我可以教你ฉันสามารถสอนเธอได้ค่ะ你可以教我打篮球吗เธอสอนฉันเล่นบาสเกตบอลได้ไหม你可以教我打篮球吗เธอสอนฉันเล่นบาสเกตบอลได้ไหม你可以教我看棒球吗เธอสอนฉันดูกีฬาเบสบอลได้ไหม你可以教我看棒球吗เธอสอนฉันดูกีฬากติกาของกีฬาเบสบอลหน่อยได้ไหม สำหรับช่วงนี้เรามาดูไวยากรณ์ในบทเรียนนี้กันค่ะสำหรับไวยากรณ์ที่จะนำมาสอนกันนะคะเป็นไวยากรณ์คำว่าเย่าชื่อ แปลว่าถ้าหากว่านะคะอย่างเช่นในบทเรียนนี้ค่ะ要是你想学我可以教你ถ้าหากว่าเธออยากเรียนฉันสามารถสอนเธอได้นะซึ่งหลายครั้งค่ะคำว่าเย่าชื่อนะคะมักจะตามหลังด้วยคำว่า就ค่ะ要是怎么样就怎么样ถ้าหากเป็นยังไงนะคะก็จะทำอะไรสักอย่างนะคะก็เป็นเหตุการณ์สมมุติค่ะยกตัวอย่างเช่น要是你喜欢就拿去吧ถ้าหากว่าเธอชอบก็เอาไปเถอะ要是你不明白就问我吧ถ้าหากว่าเธอไม่เข้าใจก็ถามฉันเถอะ要是老板知道我就死定了ถ้าหากว่าเถ้าแก่รู้ฉันต้องตายแน่ๆเลยสำหรับภาษาจีนพาเพลินในวันนี้นะคะก็มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วค่ะกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ